สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วๆอย่าเล่นมาอีกแล้วค่ะมาคือเก่า <laughs> หาพี่หาน้องคือเก่าล่ะค่ะอ้อมแอมอยู่นำพี่นำน้องนี่ล่ะค่ะเป็นจั่งใดหวังว่าพี่น้องสู่ผู้สู่คนสิสำบายดีเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้อยู่เมืองไทยก็เอ่อขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ดีมีแรงกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ที่อยู่ต่างแดนอยู่ยุโรปอยู่มุมใดของโลกใบนี้ก็ดีก็ขอให้ดูแลเจ้าของดีๆเด้อค่ะเด้อค่ะค่ะยายรินฝากความห่วงใยไปถึงอ้ายน้องสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ยายรินมีแนวสิมาเว้าให้ฟังอิหยังว่าติค่ะเรื่องเอ่อเรื่องนี้สิแฝงไว้ในเรื่องเอ่อคติเตือนใจเรื่องอ่าการที่เราได้ดีแล้วนี่เราควรสิรักษาสิ่งดีๆนั้นไว้คันเราทำสิ่งบ่ดีเราก็ได้รับสิ่งบ่ดีตอบคืนเนาะค่ะเนาะค่ะสิเป็นเรื่องราวของสาวเอ๋อก็มีอยู่ว่าสาวเอ๋ยนางหนึ่งผู้ดีตางามเด้เลาผู้ดีตางามค่ะเลาแต่งงานกับฝรั่งค่ะได้แฟนผู้รู้ได้สู้ผู้ดีค่ะแฟนเลาก็มีหน้าที่การงานดีดีค่ะเพิ่นก็ได้ลูกนำกันผู้หนึ่งค่ะเพิ่นก็บ่ให้ลูกให้เมียเลาลำบากเด้ค่ะเป็นผู้ชายที่ Family Man อ่าเป็นผู้ชายที่รักเมียรักครอบครัวเฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดงานหนักทุกอย่างเพื่อที่สิมาสร้างเนื้อสร้างตัวทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้ให้ลูกกับเมียได้อยู่อย่างมีความสุขเอ่อแต่ว่าการหน้าที่การงานการทำงานของเลานี่เลาบ่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะเลาบ่ค่อยได้อยู่เอ่อเลาก็ไปค่ะส่วนใหญ่แล้วฝรั่งในยุโรปนี่ไปเฮ็ดงานที่ได้เงินเดือนหลายหลายนี่ส่วนใหญ่แล้วนี่เพิ่นก็เอ่อไปเฮ็ดงานทางอื่นเดือนสองเดือนจั่งค่อยกลับมาเทื่อหนึ่งจั่งซี้น่ะค่ะค่ะเอ่อก็แล้วแต่สัญญางานหรือว่างานหน่วยงานของเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะทีนี้เพิ่นผู้นี้เพิ่นก็ผู้ดีตางามเพิ่นก็แต่งตัวงามเด้พี่น้องเป็นเป็นคนผู้งามค่ะเป็นคนที่บ่เคยได้รับความลำบากค่ะได้แฟนฝรั่งเพิ่นก็เพิ่นก็ได้รับการเลี้ยงดูปูเสื่อเอ่ออย่างดีค่ะพี่น้องอย่างดีค่ะอย่างดีอยากได้หยังแฟนเพิ่นก็ซื้อให้ค่ะขอให้ดูแลลูกชายของเพิ่นให้ดีค่ะอยากได้ทองอยากได้เงินส่งบ้านเท่าใดแฟนเลาก็ดูแลเรื่องครอบครัวทางบ้านให้ให้หมดซุอย่างก็ก็อยู่ในฐานะที่เป็นคนที่โชคดีมากมากเลยล่ะค่ะพี่น้องเป็นคนที่โชคดีมากมากแต่ว่าอยู่ไปอยู่มาอยู่มาอยู่ไป เพิ่นผู้ว่านี่ผัดเป็นรายต่างค่ะ เป็นรายต่าง อืม อ่า ติด ติดหมู่ แต่ในจังหวะที่ช่วงที่นางติดหมู่ลูกชายก็ยังน้อยๆอยู่ค่ะ ลูกชายยังน้อยๆอยู่เดะค่ะ ยังบ่ทันได้พอเอาเข้าโรงเรียนด้วยซ้ำไปค่ะ เลาก็เอาหมู่มา มาเรือนมาซานนี่ล่ะ เออ เอ่อ ติดก็บ่ติดซื่อๆค่ะ เลาก็ ก็สิ ก็สิเนื่องด้วยเหงาแหน่ ขาดความอบอุ่นแหน่หลายๆอย่างล่ะค่ะ พี่น้องก็อาจสิมีองค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะค่ะ จากที่ติดหมู่ หมู่ก็มีตั้งแต่หมู่แบบว่าเด็ดๆบัดทีนี้ อือ ก็ได้มีการเล่น เล่นแนวว่าค่ะ เล่นแนวว่าแนวมึนเมาเพิ่นนั่นล่ะค่ะ ทีนี้จากเล่นแนวหมู่นี้บ่พอบัดนี้กลายเป็น นำผู้ชาย ค่ะ นำผู้ชายเข้าบ้านค่ะ นำผู้ชายเข้าบ้านแล้วก็ผู้ชายที่ว่านี่ ก็ มีการเล่นแนวหมู่นี้ค่ะก็เหมือนกับว่าเล่นนำกันนั่นล่ะค่ะค่ะเอ่อยามที่ลูกนอนนางก็เอาลูกนอนไว้เทิงห้องนอนแล้วก็เพิ่นก็ม่วนอยู่ตาราง เนาะค่ะเนาะค่ะ ทีนี้ก็เรื่องราวก็เกิดขึ้นโดนยามยามแฟนสิมาบ้านเลาก็ทำตัวปกติค่ะพี่น้องทำตัวปกติบ่ได้มีอิหยังค่ะเลาก็ยังทำหน้าที่ตรงนี้แต่ว่าพอ พอแฟนกลับไป ทำหน้าที่การงานของเพิ่นชีวิตของสาวนางนี่ก็กลับเข้ามาอีหรอบเดิม บัดทีนี้ เอ่อ จาก จากการที่ ก็สิ ก็สิเหงาหั้นล่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะก็เว้าซะหม้องแม่นเอ่อแนวหมู่นี้ก็ได้เนาะบ่ถูกเพิ่นถูกเราก็คือดีค่ะนางก็เลยได้เอาเอาผู้ชายนี่มาวุ่นวายอยู่นำเรือนนำซานบาดทีนี้เอ่อ เอ่อ จักไปเฮ็ดอีท่าใด เออลูกตื่นมาพ้อ ลูกตื่นมาพ้อแล้วถามว่าเธอคือผู้ใดเธอมาอยู่เรือนฉันเฮ็ดหยังว่าซั้นว่าอีโตผู้ชายเองเนี่ยก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดก็เลย คว้ากุญแจแล้วก็หนีออกจากหั้นไปเลยขับรถหนีออกไปเออแล้วก็บ่ยุ่งบ่เกี่ยวผู้หญิงคนนี้อีกบาดทีนี้เอ่อเรื่องราวมันก็ เป็นอยู่จั่งซี้ล่ะเป็นอยู่จั่งซี้อยู่ตลอดเวลา จนว่า สามีจับได้ค่ะ พี่น้องสามีจับได้ค่ะสามีจับได้เลาก็ให้อภัยเดะเลาก็ให้อภัยเพิ่นผู้นี้ค่ะเออโดยความที่ว่าเลารักแล้วก็ว่าเป็นแม่ของลูกเออให้อภัยเอออย่าเฮ็ดอีกได้บ่ฉันขอร้องซั้นว่าฉันก็บ่อยากเลิกอยากลาผิดแล้วก็แล้วไปว่าซั้นอ้าวแฟนก็ให้อภัยเพิ่นเออค่ะก็ว่าไปละบัดทีนี้ก็ก็ก็ดีละบัดนี้บัดนี้เอ้าคนมันเคยเป็นมันก็เป็นเนาะพี่น้องเนาะค่ะได้บ่โดนก็เป็นคือเก่า เป็นคือเก่าบาดทีนี้ ทางผู้แฟนนี่ก็ทนบ่บ่ได้แล้วคือว่า อันใดผมก็หาให้คุณหมดผมขออย่างเดียวแค่ความซื่อสัตย์นี่ให้ผมบ่ได้ ผมเคยขอแล้วแม่นบ่อ่าคันคันบ่มักก็ไปคันคิดว่าผมให้คุณบ่ได้ทุกสิ่งอย่างเนาะผมไปเฮ็ดงานไกลผมก็อยากสร้างอนาคตให้เฮาได้มีเงินก้อนใหญ่ๆได้มีบ้านมีช่องได้มีรากฐานเพื่อเฮาสิได้อยู่นำกันอือเพิ่นว่าจั่งซี้อ่ะบัดนี้ในเมื่อเจ้ามักจั่งซี้ก็ไปผมบ่ว่าอ่าสามีนั่นก็ ก็ปล่อยค่ะปล่อยนางก็เลย มีการหย่าร้างเกิดขึ้นแล้วก็ไปกับผู้ใหม่ ไปกับผู้ใหม่นี่ก็ตะล่อนตะล่อนไปค่ะพี่น้อง เล่นของมึนเมาเล่นหยังไปซื่อๆแต่ว่าลูกนี่ อ่านางยังมีโอกาสได้ไปได้ไปเบิ่งอยู่เพราะว่าแฟนเป็นคนเอาไว้ค่ะลูกน่ะแฟนเป็นคนเอาไว้เพราะว่าอ่าเพิ่นเล่นของ มึนเมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่ให้อยู่แล้วค่ะค่ะแฟนนี่เอาไว้ค่ะ เอาไว้แต่ว่านางยังมีสิทธิ์ได้ได้เห็นลูกอยู่ค่ะเพิ่นก็ให้ให้เห็นอยู่ดอกค่ะทีนี้พอไปได้แฟนใหม่พี่น้องเอ้ย จักสิแม่นกรรมหรือแม่นเวรจักสิแม่นเป็นแนวใดค่ะว่ามันสิได้ผู้ใหม่ก็สิได้มีความสุขทั้งร่างกายทั้งคุแนวอย่างมันละบ่แม่นแล้วบาดนี้พี่น้องเออ ไปอยู่กับผู้ใหม่เขาก็บังคับให้ขายโตแล้วหวังมึนเมาไปก็ขายก็ขายไปค่ะค่ะชีวิตจากที่อยู่เป็นเป็นนางฟ้าอยู่ดีๆเป็นหงส์อยู่ดีๆเลยได้กลายเป็นหงส์ปีกหักค่ะกลายเป็นหงส์ปีกหัก ที่นี่ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้สิคืนไปหาอ่าพ่อของลูกก็คืนบ่ได้แล้วเด้พี่น้องคืนบ่ได้แล้วเด้ค่ะฝรั่งนี่คันเขาเจ็บเขาจำแท้เด้ค่ะคืนบ่ได้ในเมื่อคืนหลังบ่ได้นางก็ไปทางหน้าค่ะค่ะไปทางหน้าก็อยู่กับผู้ชายคนแล้วคนเล่าก็อยู่ในวงการนั่นล่ะวงการ อ่าสะลึมสะลือของเพิ่นนั่นล่ะค่ะชีวิตเราก็ดำดิ่งลงสู่ เอ่อที่ต่ำค่ะเว้าซะหม้องแม่นดำดิ่งลงสู่ที่ต่ำย้อนการกระทำของตัวเราเองค่ะเราสิโทษไผบ่ได้ค่ะเราบ่ได้เห็นลูกเห็นเต้าสม่ำเสมอก็เพราะว่าเอ่อเนื่องจากการกระทำของเราค่ะค่ะ ที่นี่ผู้ชายนี่ก็ให้ขายค่ะให้ขายตัวค่ะแบ่งกันกินกินนำกันขายนำกันค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นอีหลีเด้พี่น้องค่ะมันมีบ่ว่าเฮาสิอยู่กับผู้ใดเนาะค่ะเนาะความซื่อสัตย์เฮาต้องมีเป็นที่ตั้งเนาะพี่น้องค่ะนางนางนางได้ผิดพลาดหม้องนี้ไปโดยที่ชีวิตนางก็หาความสุขบ่ได้เท่าซุมื้อนี้ค่ะนางต้องระเทระทังไปทั่วทีปทั่วแดนไปไปอาศัยไปไปมื้อๆหนึ่งค่ะบ่มีจุดหมายชีวิตบ่มีจุดหมายบ่มีความแน่นอนบ่มีหลักประกันให้เจ้าของโชคดีที่ที่นางมีเอ่อพาสปอร์ตอังกฤษค่ะนางก็เลย นางก็เลยรอดโตหม้องนี้ไป เพราะว่าการที่เฮามี British Passport นี่ อืม เฮาสามารถอยู่ประเทศนี้ได้จ้ะ แต่ว่าเฮาอยู่เฮาก็สิลำบากแหน่จักหน่อย คันคันบ่มีอั่นแฟนบ่มีหยัง support อ่าอย่างเป็นทางการเนาะค่ะเนาะค่ะ เราเราก็ใช้ชีวิตแบบระหกระเหินพี่น้องระทมทุกข์ความลำบากจากคนที่เคยสดใสสวยงาม กลายเป็นคนคือแบบ พี่น้องนึกออกอยู่แม่นบ่ว่าคนที่ ที่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวอยู่กับสิ่งหมกมุ่นกับสิ่งบ่ดีเนี่ย หน้าตา ผิวพรรณความผ่องใสเพิ่นบ่มีค่ะอ่าผิวพรรณโตเลาก็บ่มีความสว่างสดใสบ่มีออร่าค่ะบ่มีความเป็นคุณหญิงคุณนายคือตั้งแต่กี้แต่เก่าค่ะค่ะ ตรงนั้นได้ขาดหายไปค่ะ ชีวิตนางก็บ่มีความสุขเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่มีแฟนดีน่ะให้ให้เฮ็ดดีนำเขาโลดค่ะเฮ็ดความดีน่ะตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้อืมเรื่องหลับเรื่องนอนมันก็ธรรมดาเนาะค่ะเนาะค่ะหนึ่งเฮามีลูกค่ะพี่น้องเอ้ยเฮาบ่แม่นโตเปล่าเหล้าเปลือยสองเฮ็ดหยังก็ให้คิดถึงลูกหลายๆค่ะค่ะลูกเขาก็อยากมีทั้งพ่อและแม่เนาะค่ะเนาะค่ะสามสามีผู้ซื่อสัตย์และแสนดีเนี่ยค่ะหาสิล้มสิตายเนี่ยเอ้า ปนเปื้อเมียหมดซุอย่างแต่สุดท้าย เจ้าก็มาเป็นจั่งซี้จ้ะนี่ล่ะกรรมของเจ้าที่เจ้าเฮ็ดแก่โตเจ้าเองค่ะหนีเสือปะจระเข้ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ ไม่สามารถให้คุณได้ ทุกๆอย่างเหมือนที่คุณอยากจะได้ เงินทองเคยส่งให้บ้านให้ซองให้ลูกผู้อยู่เมืองไทยกินก็บ่ได้ส่งเพราะว่าหยังว่าติเลาติดของ อ่ามึนเมา ค่ะเลาทำตัว เละเทะหม้องนี้เลาเลาเลาบ่สามารถที่สิทำหน้าที่ตรงนั้นได้อีกต่อไปค่ะ เรื่องนี้ก็อยากให้อ่าเฮามาฟังมาแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะว่า อ่าการที่คนเฮานี่บ่มีความซื่อสัตย์ต่อลูกต่อผัวหรือว่าต่อลูกต่อเมียบ่ว่าครอบครัวใดเนาะค่ะเนาะค่ะอยู่กันไปก็บ่มีความเจริญรุ่งเรืองค่ะค่ะคันหากว่าครอบครัวใดอยู่นำกันไปแล้วมีความเจริญรุ่งเรืองบ่ว่าสิผิดพลาดแนวใดก็ช่างถ้าให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วแล้วก็บ่กลับไปเป็นแบบเก่าอีกนี่ยายลินก็ขออนุโมทนาสาธุนำหลายๆเด้อค่ะเด้อก็ขอให้ครองรักมั่นขวัญยืนดูแลซึ่งกันและกันให้ตลอดรอดฝั่งมีหยังก็ให้เว้าให้จาให้ให้คุยกันค่ะ เพิ่นก็คนเฮาก็คนเนาะค่ะเนาะทุกคนมีเลือดเนื้อหัวใจมีความเจ็บปวดเนาะค่ะเนาะค่ะเรื่องนี้ก็อยากให้บอกว่าหนีเสือปะจระเข้ก็สิจบลงแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องจบลงด้วย ชีวิตของเธอไม่สามารถที่ จะยืนหยัด อ่า มองหน้าผู้คน มองหน้าเพื่อนฝูงพรรคพวกได้อีกต่อไปค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาแวะมาเบิ่งมารับฟังนำกัน เข้ามาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าเฮาสิมีแฟนคนไทยหรือว่าแฟนต่างชาติ หรือว่าคุณจะอยู่ตัวคนเดียวก็ตามแต่ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง ค่ะ ความซื่อสัตย์เนี่ยมันเป็น มัน มันเฮ็ดให้เฮาเป็นคนที่มีคุณค่าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้สำหรับมุมมองยายลินเด้อค่ะเด้อ พี่น้องมีมุมมองแบบใดก็ลงในคอมเมนต์ให้ยายลินฟังนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ เฮาเอามาแบ่งมาปันกันมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ยายลินสิลาไปก่อนค่ะ เฮาพ้อกันคลิปหน้ามีแนวดีๆมาเว้าให้อ้ายน้องฟังสู่ผู้สู่คน อันอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะ พ้อกันเด้อค่ะเด้อ ดูแลเจ้าของเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ ไปแล้ว <chuckles>